สวัสดีครับ จากร้าน A Motorbike 8ริ้วนะครับ วันนี้เราขอนำเสนอ Honda Wave 110i กันนะครับ เป็นระบบหัวฉีดประหยัดน้ำมันนะครับ คันนี้สตาร์ทเท้านะครับ หมายเลขทะเบียน 1กไก่บใบไม้ 6703 ฉะเชิงเทรานะครับ สีแดงดำ ชุดสีใหม่สวยกริบเลยนะครับ เดี๋ยว ผมพาชมรอบๆคันกันนะครับ ซี่ลวดใหม่นะครับ ไม่เป็นสนิมเลยนะครับ ชมด้านหน้านะครับ คันนี้ภาษีนะครับ 22 ตุลาคม 2564 นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์ตอนสตาร์ทเครื่องนะครับ สตาร์ทง่ายนะครับ ไม่ต้องบิดคันเร่งเลย test ระบบไฟนะครับ เราใส่สวิตช์เปิดปิดไฟหน้าให้ด้วยนะครับ ตำแหน่งนี้ก็คือปิดไฟหน้าไม่ติดในระหว่างที่เราสตาร์ทเครื่องนะครับ เพื่อ ป้องกันไม่ให้หลอดไฟหน้าเราขาดบ่อยนะครับ เปิดมา step แรกเป็นไฟต่ำนะครับ แล้วก็ไฟสูงจะโชว์ที่หน้าปัดด้วยนะครับ อย่างนี้ ไฟต่ำ นะครับ แตร ฝั่งนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ด้านซ้าย ด้านขวานะครับ ที่เหลือก็จะเป็นไฟบอกตำแหน่งเกียร์นะครับ ตอนนี้เรา สตาร์ทเครื่องด้วยตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับ มาเป็น1นะครับ 2 3 4นะครับ แล้วก็วนมาเป็นเกียร์ว่างนะครับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องกันใกล้ๆเลยนะครับ เสียงเครื่องใกล้ๆ เครื่องเดิมๆแห้งๆนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันกันเลยนะครับ ฟังเสียงใกล้ๆเดี๋ยวบิดคันเร่งให้ฟังดีกว่านะครับ ฟังเสียงเครื่องนะครับ เงียบๆนิ่มๆนะครับ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ที่ร้าน A Motorbike 8ริ้วของเรานะครับ search ชื่อร้านใน Google ก็ได้นะครับ เวลาทำการให้บริการลูกค้าถึง 4 ทุ่มของทุกวันนะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 0812455503 นะครับ เบอร์ช่าง A เบอร์ผมเอง อีกเบอร์หนึ่งนะครับ เป็นเบอร์แผนกบัญชีนะครับ 0882148451 แล้วก็เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ เบอร์นี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ